สวัสดีค่ะชั้นโครูโซพิสเซอร์พชแนลนะคะวันนี้จะมาแนะนําเพื่อนๆนะคะว่าปลาตะเพียนเนี่ยค่ะเพื่อนนะคะปลาตะเพียนเนี่ยนะคะก้างเยอะมากฉะนั้นแล้วนะคะเราจะมีวิธีการทานปลาตะเพียนโดยที่ก้างไม่ติดคอค่ะนะคะมาดูกันเลยนะคะว่าเราจะทําอย่างไร นะคะก่อนไปทอดนะเพื่อนนะก่อนไปทอดก่อนที่เราจะนำไปปรุงรสนะคะนี่เลยค่ะวิธีการง่ายๆนะคะทำความสะอาดล้างมาเรียบร้อยนะเพื่อนนะคะเราก็มาหั่นทีๆค่ะ,นะคะเพื่อนเห็นนะคะหั่นทีๆแบบนี้เลยค่ะ เวลาเพื่อนมาหันทีทีนะคะอย่าหั่นให้ถึงกระดูกกลางนะคะหันแค่สะดุดกระดูกกลางนะเพื่อนนะคะหันขาดเกินไปอ,อ,อีกข้างหนึ่งจะจะขาดนะคะเราหันถึงกระดูกกลางเท่านั้นนะคะ ที่ให้หั่นถึงถกระดูกกลางเนี่ยเพราะว่าเราต้องหั่นทั้งสองข้างเรียบร้อยเพื่อนนะคะตรงนี้ก้างเขาจะไม่ไม่เล็กนะคะไม่มีก้างเล็กตรงนี้จะมีก้างใหญ่คุ้มท้องนิดเดียวนะคะก้างเล็กเราก็หั่นแบบนี้หมดเรียบร้อยนะคะ แค่นี้เพื่อนก็จะกินปลาตะเพียนอย่างอร่อยค่ะนะคะเดี๋ยวเรามาปรุงแล้วก็ไปทอดกันค่ะสําหรับปลาตะเพียนเนี่ยเพื่อนไม่ต้องปรุงรสอะไรเลยนะคะใส่แค่ซอสซีอิ๊วขาวนะคะแล้วไปทอดแล้วเพื่อนก็มาทานน้าจิ้มนะคะง่ายๆพริกผงมะนาวซีอิ๊วเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทำแบบนี้พักไว้สักประมาณ5นาที10นาทีนะคะให้ซอสเข้าในเนื้นอไม่ต้องใส่เยอะค่ะเดี๋ยวเราไปทอดกันนะเพื่อนเพื่อนคะเรามาดูเทคนิคของการทอดปลานะคะนอกจากจะปลานี้นะคะกิน้ายทั้งตัวแล้วนะคะวันนี้จะมาทอดให้ดูว่า ทำอย่างไรนะคะไม่ให้ปลาติดกระทะวิธีการทอดปลาไม่ให้ติดกระทะนะคะเพื่อนต้องเผากระทะก่อนนะคะก่อนน้ํามันลงนะคะต้องให้กระทะร้อนนะคะถ้ากระทะไม่ร้อนอน,น้ำมันลงเนี้ยปลาจะติดนะคะ กระทะร้อนเยีายนี้แล้วนะคะอันนั้นมันลงค่ะ น้ำมันลงแล้วนะคะน้ำมันร้อนเอาลงเลยค่ะรเราเะจะให้ปลาสดทีละข้างนะคะ เดินมาเลยค่ะเพื่อนเ่้ะจะเห็นว่าวิธีการนะคะในการทอดปลาโดยการเผากระทะเนี่ยนะคะปลาจะไม่ติดกระทะเลยค่ะนะคะแล้วะะทำให้ปลาหน้าทานด้วยนะคะ ทอดของเราเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมทานแล้วค่ะเพื่อนนะคะสวยน่าทานมากเลยค่ะนะคะที่ได้แน่นะคะทานได้ทั้งตัวนะคะก้างไม่ติดคอแน่นอนเพราะเราทำริ้วนะคะและในขณะเดียวกันทอดได้สวยเพราะเรามีการเผากระทะค่ะเพื่อนนะคะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วจะเห็นว่าปลาทอดกับน้ำจิ้มง่ายๆนะคะน้ำปลาพริกปน่นมะนาวกระเทียมก็อร่อยแล้วค่ะเพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วก็ชอบกดไลค์กำลังใจด้วยนะคะกดแชร์พร้อมกดติดตามเพื่อที่จะได้พบกับ เทคนิคในการปรุงอาหารของเราอีกสำหรับคลิปนี้ไม่เพียงเท่าน,นี้นะคะสวัสดีค่ะ